เป็นช่วงเวลาที่
เป็นการประสานงานที่แน่นอนและลงตัวนะครับจังหวะการได้ประตูของทีมไทยครับ
โอ้โห ดูครับ
ดูชนาธิปเห็นแล้วนะครับแล้วให้ไหลมาเหมือนใส่พานครับ แล้วด้วยความที่ว่าเขาอาจจะอ่อนล้าเขาสไลด์ไม่โดนนะครับถ้าเขาโดนนิดนึงเนี่ยจะเสียจังหวะครับแต่ว่าไม่โดนครับ
ครับ คือเตะผิดแน่ครับคือถ้าเขาสไลด์โดนนี่เราจั่วล้มแน่เลย
เขาเตะผิดครับอ่านี่ดูสลิปเห็นแล้วนะครับอ่านี่ให้นิ่มๆแล้วบอลมันล้ำมาข้างหน้านิดนึงพอดีเป๊ะเลยครับโอ้โห
โอ้ดูโอ้ และเท้าซ้ายด้วยครับ บอลถึงก่อนเท้าขวานะครับเท้าซ้ายนี่แหม สุดยอดครับ จุดโทษที่เราได้เอาเป็นเกมบุกที่ต่อเนื่องนะครับแล้วเป็นจุดโทษแล้วนี่เป็นการประสานงานกันโอ้โห
ใช่ครับ ต้องชมครับทีมไทยชุดนี้นี่เป็นประตูที่ สิบสอง ครับในทัวร์นาเมนต์ทุกประตูนะครับได้จากการประสานงานในทีมครับ และการลุกที่หลากหลายจริงๆ
โอ้โห
โค้ชซิโก้ของเราผ่อนคลายครับคือก็อยากจะดีใจนะครับแต่ เอาละครับ